แม็คอัลลิสเตอร์ดันออกมาเปิดใจกับสื่อว่า เขาอยากให้ลิเวอร์พูลซื้อคริสเตียนโรเมโรกองหลังของท็อตแนมฮอสเปอร์มาเสริมแกร่งเกมรับให้กับหงส์แดงครับ เพราะว่ามั่นใจเพื่อนร่วมชาติคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มเกมรับของหงส์แดงให้แข็งแกร่งยิ่งยิ่งขึ้นแม็คอลิสเตอร์บอกว่าโรเมโรเนี่ยเป็นเพื่อนรักของเขาเลยนะในทีมชาติอาร์เจนตินาเขาชื่นชอบแนวทางการเล่นของโรเมโรครับ บางทีเนี่ยโรเมโรอาจจะพูดเยอะไปหน่อย แต่เขากลับมาว่าเป็นเรื่องที่ดี และบางครั้งครับ โรเมโรอาจจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเป็นคนที่เยอะ แต่สิ่งที่เขาทำที่ดูเยอะออกไปเนี่ย ก็สามารถทำทุกอย่างให้ดูง่ายไปหมดได้ครับ ซึ่งแม็คอลิสเตอร์เชื่อมั่นว่าโรเมโรคือเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในโลกมานานหลายปีแล้ว เสื้อยืดของแบรนด์ยืดเปล่าเนี่ย ยับยาก รีดง่าย ใส่แล้วไม่ย้วยด้วยนวัตกรรมใหม่ของยืดเปล่าครับ โดยนวัตกรรมใหม่จากยืดเปล่าคือการทอเส้นด้ายแบบพิเศษทำให้ผ้าหนานุ่มแต่เบามาก ด้านในเป็นห่วงเพิ่มความอบอุ่น แต่ยังมาพร้อมกับการระบายอากาศที่ดีเยี่ยม ใส่ได้ทั้งอากาศร้อนและหนาว น้ำหนักเบาเป็นพิเศษ ทรงหลวมนุ่มสบายแบบไร้ขีดจำกัด ซึ่งยืดเปล่าออกแบบโดยเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นในด้านของคุณภาพ ราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ใส่สบายยืดหยุ่น ไม่ย้วย ยับยาก และรีดง่าย ทางเลือกในการใช้ชีวิตที่ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้สวมใส่ ออกแบบ Timeless Genderless Design ใส่ได้ทุกเพศและตลอดกาล Oversize Collection มีให้เลือกมากถึง สิบหก สี และมีไซส์ตั้งแต่ S M L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล ราคาตัวละ สามร้อยเก้าสิบ บาททุกไซส์ ที่สำคัญช่วงนี้ยืดเปล่า มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Oversize Collection ครับ เพื่อนๆที่สนใจคลิกตรงตะกร้าตรงนี้